ป๊าด พี่น้อง โอ้โห เห็ดละโงก โอ้ย เห็ดตะเผาะ เห็ดตะเผาะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้โถ โถ โถ เห็ดตะเผาะ เบิ่งแน่ เต็มเดิ่นเต็มเวิ้งอยู่อีพ่อเอ๋ย เต็มเต็ม มีตั้งแต่เห็ดตะเผาะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะนะครับ มื้อนี้ไปขึ้นเขาบ่ได้นะครับ เพราะว่ารถกุญแจหัก เลยไปบ่ได้ ก็เลยย่างลงมาทุ่งนาครับ มาหาเบิ่งเห็ดตะเผาะนำทุ่งนานะครับ มาหาเห็ดตะเผาะนำทุ่งนา มากับแม่บ้านคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาสองตายายคือเก่านะครับ เฮาก็สิมาหาเบิ่งนะครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับว่าทิดชื่นนี่สิพอได้เห็ดไปป่นบ่เนาะครับ บ่ได้ขึ้นเขา บ่ได้เข้าป่า มื้อนี้ลงมาหากลางทุ่งนา นี่ป่าเลี้ยงงัวเพิ่นนี่แหละนี่ ทุ่งนาเพิ่นบ่ดำนานะครับ เพิ่นเอาไว้ถ้าเลี้ยงงัว ทิดชื่นก็เลยมาหาเบิ่ง มาครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับผม ว่าทิดชื่นสิพอได้บ่เนาะครับผม มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ เห็ดเผาะนาเกิดนำเหง้าหญ้า เห็นบ่ อากลากเลยพี่น้อง เพิ่นเงาเดียวเด้อ เงาเดียว มันได้หลายแล้ว นี่เงาเดียว เงาเดียว ได้หลายครับ มาเบิ่งวิธีการหาเห็ดตะเผาะนา เห็ดตะเผาะนา ได้ละ โอ้ย เหยียบ เฮ้ย นี่นะ โอ้ย เกิดจังซี่นะ เป็นซาขาวๆ นี่ โอ้ บ่คือเห็ดตะเผาะเขาเด้ เห็ดตะเผาะนาเกิดแปลกๆ นะครับ เกิดขึ้นแปลกๆ เกิดแบบนี้พะนะ นี่ โอ้ หาง่ายกว่าเห็ดตะเผาะเขาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย สองสามพุ่นเด้นี่ พุ่นน่ะ โอ้ นี่เห็ดตะเผาะ พุ่น เอามือกินเอาก็ได้พี่น้อง เอ้ย โอ้ย แตกงูมายากอยู่ ปาด ดีแท้ นั่น บ่ได้หาตั้งแต่แนวขุดแนวนี้ซ้ำ เอามือไงเอาพี่น้อง เนี่ย มือไงเอาเห็ดเผาะ เออ จังวะ พุ่น พุ่น โงยเอา โงยเอาพี่น้องเอ๋ย พุ่น เออ นี่ พุ่น นี่ นี่ ไงเอาพี่น้อง บ่มีซ้อนมาคือเขา ไงเอา <laughs> โอ้ย พู้น พู้น เห็ดตะเผาะเด้นี่ บนก้อนหินพี่น้องเอ้ย เห็ดตะเผาะ ตะเผาะฝ้าย โอ้ย บ่ทันหมด บ่ทันหมด โอ้ย นี่ ถอนต้นหญ้าหาเลย พู้น มา ถอนต้นหญ้าขึ้นแล้ว เอ้ย ไปต่อครับ พู้นอะ โอ้ย เก็บเอา โอ้ย แตก คือแตกเลยฮะ
โอ้ย โอ้ย ก็บ่ไงลงลึกๆ เนาะ
ตะเผาะฝ้าย <laughs> แตกถิ่มก่อน โอ้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ คู่หมู่ขี้มีอยู่พี่น้องเลย อาทิโท อาทิโท อาทิทาง โอ้ย โอ้ย อันนี้เน่า เน่า นี่เน่า ได้เน่าเขาว่าเอา โอ้ เขาเพิ่นเน่ามา เพิ่นจิ้มมาไว้กองเอเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หาเห็ดตะเผาะนาพี่น้อง นี่แม่นเด้นี่ เห็นปะ แต่คุยอยู่นำป่าหญ้านี่ก็บ่แม่นธรรมดาดอกเด้อครับเอ้ย แม่นล่ะครูบา แม่มาหาเห็ด หาเห็ดตะเผาะดอกครับ หาเห็ดตะเผาะ นี่ หาเห็ดตะเผาะดอกครับ หาเห็ดตะเผาะ ไปกินหญ้าเด้อ ให้มาตำกันได้ พู้นล่ะ เห็ดตะเผาะพี่น้องเอ้ย แต่ละหม่อง อากลากอยู่ โอ้ย เห็นบ่ ขวดพี่น้องเอ้ย ขาวจานพัน
อย่ามาใกล้
เอ้ย พู้น เอาไข่ไก่พู้น พู้น มือโงยเอาเด้นี่ มันจังอยู่เขานี่แล้วซาดแล้ว เนี่ยพี่น้องเอ้ย
คนละอย่างเลย
โอ้ย น้ำขังนี่เห็นปะ แม่นหมดเลยนี่ โอ้ย โอ้ย ขูดูขี้ลี เห็นปะ โอ้โมงเตงเมงอยู่ มีแต่แนวเดียวเลยพี่น้องเอ้ย มีตั้งแต่เห็ดตะเผาะ ตะเผาะฝ้าย
น้ำก็บ่ถือลงมากิน
น้ำก็บ่ได้ถือมาอยู่รถ น้ำให้หน้าเด็กครับ มื้อนี้บ่ได้ไปเขา มื้อนี้บ่ได้ไปเขา ครับ มื้อนี้บ่ได้ไปเขา มื้อนี้ลงมาหาอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ ป่าเลี้ยงงัวเพิ่นนี่ เฮ้ย เนี่ย เห็นบ่นี่ เห็นว่าซาขาวๆ นี่ เสื้อเพิ่นเด้นี่ นี่ครับ เสื้อเห็ดเด้นี่ เนี่ย เนี่ย แล้วก็มาไง ไงขึ้น เห็นบ่ ไงขึ้น เห็นบ่
ก่อนก่อน นี่มาจาน
แม่นหมดเลยพุ่น เดี๋ยว
มาเบิ่งเด้อนี่
เดี๋ยว เอานี่ก่อน พูดอ่ะ พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะแม่ สิไปยังไกลแท้ เบิ่งนี่ พูด พูด ไงขึ้นมา ไงขึ้นมาพี่น้อง ในดินที่ตรงมงเต็งเมงไม่หมด ไป ไปเรื่อยๆ ครับ เอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย หา อันนี้หาแบบอยู่ทุ่งนานะครับ บ่ได้หาในป่า งัวเพิ่นก็อยากมาหานำ มายืนซากลากอยู่นี่ พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ มายืนถ่าซากลากอยู่ งัวก็เลย ฮอยเพิ่นเหยียบ เบิ่งฮอยเพิ่นเหยียบ เพิ่นย่ำเห็ดตะเผาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแตกเบิดพุ่น เบิ่ง เบิ่งเดินนี่จั่งใดมาเกิดคักเกิดแน่พี่แต่พี่น้องเอ้ย จั่งใดมาเกิดคักแท้เบิ่งนี่ บ่ได้หาตั้งแต่อันใส่ซ้อนดอกนี่ นี่มือไง เอาไง เอาโลดพี่น้อง นะ โอ้โห จะถอนหน่วยไข่นี่ พุ่น พุ่น เออ ว่าแต่เป็นเห็ดเผาะ พูดอ่ะ บาทละกำ บาทละกำพี่น้องเอ้ย พุ่น เบิ่งถุงใหญ่ๆ เอาถุงมาเด้นี่ พุ่น เครื่องถุงบักใหญ่ละไหม หนักโอนต้น นี่เห็นเสือขาวๆ เสีย แม่นหมดนี่ แม่นท่านเฒ่า ดอกใหญ่ๆ เวลาไปถึงสีขาวไอ้แตะดีดี กำลังพอแกงแซ่บเลย เห็นปะ นี่ นี่ น้ำเหงาไม้ น้ำเหงาหญ้า ว่าน้ำเหงาไม้ นี่ หาง่ายคักมื้อนี้ โอ้ เพิ่นเราไปย่างหาแต่นำคันแท้บ่แม่นบ่ได้ เพิ่นนี่เพิ่นมาอยู่นำเหงาหญ้าพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นปะ เนี่ย เปิดหาจังซี่ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย จังซี่ ขาวๆ แตกมันอยู่มาหญ้านี่ นี่ พี่ พูน แม่นหมด เอานี่พี่น้องเอ้ย บ่เสียทิดชื่นก็สิไงขึ้นให้เบิ่งนั่น เห็ดตะเผาะเด่น บ่อนเห็ดตะเผาะเฒ่าเด่น ขาวเอ๊ะแตะ เป็นเห็ดตะเผาะฝ้าย นี่ พูน พูน เห็นปะ ได้เอา โอ้ หลายเดินนี่ คันพ่อแม่ใหญ่เรากลับไปก่อน เราบอกว่าเอาซ้ำนี่ละขี้คร้านล้างแล้ววะ เรากลับไปแล้วผู้หนึ่ง <laughs> เอาซ้ำนี่ละคร้านล้างแล้ววะ โอ้ แต่ว่าทิดชื่นบ่คร้านดอก ทิดชื่นบ่ได้เป็นผู้ล้างเนาะ ทิดชื่นเป็นผู้หา ไป เก็บไปเรื่อยๆ ครับผม พุ่น โอ้ย หน่วยไข่กับบ่ปานพี่น้องเอ้ย แต่เพาะอีไหนมันกระดอกกระเดียแท้มึงพี่น้องเอ้ย ว่ามันเห็ดตุปู บ่แม่นเด้อนี่เห็ดตะเผาะ บ่แม่นเห็ดตะปู นี่ครับ มันก็เกิดอยู่สินะ เพิ่นสิโตนพะเยาะเพิ่นนี่ครับผม ไป ยองกันไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ย ตะเผาะหน้าเพิ่นวะ เอ้ย ขอหน่วยไข่นี่พี่น้องเอ้ย จังได๋มันกระดอกกระเดีย เบิ่งนี่ คักขนาด อ่ะครับ บัดนี้ <laughs> ก็คือสิพอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณจัก 3 โล 3 โลได้อยู่ดอก 3 โลได้อยู่ นี่ครับ นี่ประมาณ 3 โล ผมมีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าคันล้างน้ำออกแล้ว ล้างขี้ตมออกแล้วสิจักโล <laughs> นะครับ สำหรับทริปหาเห็ดตะเผาะนำท่งไฮ่ท่งนานะครับ ทิดชื่นกะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับ ก็สิเอากลับไปป่นแล้ว ได้พอป่นได้พอนี้แหละครับ ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะครับ ได้ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะอยู่คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ทริปหาเห็ดเผาะนานะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ๆ เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ <laughs> กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะ สำหรับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ